MBK เองเนี่ยเราไม่ได้ประกอบธุรกิจเฉพาะศูนย์การค้านะฮะจริงๆเรามีธุรกิจทั้งหมด แปด ธุรกิจ ปีนี้ปี หกหก เนี่ยเรามีงบลงทุนเยอะพอสมควรนะครับเราเพิ่งต่ออายุสัญญาเช่า ยี่สิบ ปีในส่วนของ Paradise Park นะครับที่ศรีนครินทร์นะฮะเราลงทุนไปประมาณพันกว่าล้านเพื่อจะ renovate ทั้งหมด ปีหน้าเป็นปีแห่งการจะต้อง up and run operate ให้ Paradise ให้ให้ให้ success ให้ได้นะครับ เราเพิ่งลงทุนในโรงแรมเวียงใต้ที่ข้าวสารเราลงทุนไปพันกว่าล้านนะครับสอง investment นี้ก็พันกว่าล้านทั้งคู่ เพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยทีมงานก็ต้องมาโฟกัสสำหรับ new investment ใหญ่ๆอันนี้ ปีหน้าก็เช่นกัน ถ้า ไม่มีปัญหาเรื่องสงครามไม่มีอะไรพี่ก็ว่ามันก็น่าจะ สดใสไปอีกปี MBK เองเนี่ยเราไม่ได้ประกอบธุรกิจเฉพาะศูนย์การค้านะฮะจริงๆเรามีธุรกิจทั้งหมด แปด ธุรกิจ ธุรกิจที่ หนึ่ง ก็คือศูนย์การค้า อย่างเช่น MBK Center นะครับธุรกิจที่ สอง ก็คือธุรกิจโรงแรมและการท่องเที่ยวนะครับธุรกิจสามคืออสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจสี่คือกอล์ฟธุรกิจที่ ห้า ก็คืออาหาร อาหารเนี่ยเราทำข้าวถุงมาบุญครองนะคงคุ้นคุ้นเคยกันดีนะครับธุรกิจที่ หก คือการเงิน ในการเงินเนี่ยเรามี สอง บริษัทอยู่ในนี้นะครับบริษัทที่ หนึ่ง คือ MBKG หรือ MBK Guarantee บริษัทนี้เนี่ยประกอบธุรกิจก็คือให้สินเชื่อโดยมีอสังหาริมทรัพย์เป็นหลักประกัน บริษัทที่ สอง คือ T-Leasing T-Leasing ก็คือประกอบธุรกิจที่เป็นปล่อยสินเชื่อ เอ่อ Hire Purchase ให้กับมอเตอร์ไซค์นะครับ ธุรกิจต่อมาก็เป็นธุรกิจประมูลก็คือ Apple นะฮะเป็นธุรกิจ Auction นะครับ สุดท้ายก็เป็นศูนย์สนับสนุนนะฮะศูนย์สนับสนุนองค์กร ก็คือดูเรื่อง Back Office ดูเรื่องบัญชีการเงิน Raise Fund ทั้งหมดให้กับธุรกิจต่างๆครับรายได้หลักก็คือยังเป็นศูนย์การค้าอยู่ แล้วก็การเงิน ธุรกิจศูนย์การค้าธุรกิจการเงิน แล้วก็โรงแรมอาหารจะเป็นเมนหลักๆนะครับ ปีนี้ปี หกหก เนี่ยเรามีงบลงทุนเยอะพอสมควรนะครับถ้าในส่วนของศูนย์การค้าเองเนี่ยเราเพิ่งต่ออายุสัญญาเช่า ยี่สิบ ปี ในส่วนของ Paradise Park นะครับที่ศรีนครินทร์นะฮะเราลงทุนไปประมาณพันกว่าล้าน เพื่อจะ renovate ทั้งหมด เพราะฉะนั้นปีหน้าก็จะเป็นปีที่เราเริ่มมี Grand Opening ประมาณเดือนกุมภานะครับ ปีหน้าเป็นปีแห่งการจะต้อง up and run operate ให้ Paradise ให้ให้ให้ success ให้ได้นะปีนี้เราลงทุนเยอะมากก็คือในส่วนของโรงแรมนะครับ เราเพิ่งลงทุนในโรงแรมเอ่อเวียงใต้ที่ข้าวสารนะครับ เป็นโรงแรมขนาดใหญ่นะฮะประมาณ สองร้อยสิบห้า ห้อง เราลงทุนไปพันกว่าล้านนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น ที่นี่ดี Trendy บางกอกข้าวสารนะครับ น่าจะเปิดได้ grand opening ได้ประมาณเดือนธันวานี้ เพราะฉะนั้น สอง investment นี้ก็พันกว่าล้านทั้งคู่ เพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยทีมงานก็ต้องมาโฟกัสสำหรับ new investment ใหญ่ ๆ อันนี้ จริง ๆ ต้องเรียนว่าใน MBK Center เองตอนนี้เนี่ย occupancy มัน เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย รูปแบบอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างลงตัวแล้วนะครับ จริง ๆ เราปรับมาตลอดก่อนโควิดเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นสัดส่วนใหญ่ นะครับสัดส่วน หกสิบเปอร์เซ็นต์นักท่องเที่ยวคนไทย สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่หลังจากที่มีโควิดปุ๊บเราก็มีกลยุทธ์ในการเปลี่ยนกลุ่มลูกค้า ให้เป็นคนไทยมากขึ้น เราก็เลยจัด merchandise mix ใหม่หมด มีร้านอาหารเข้ามา มีดองกิเข้ามา มี learning hubs เข้ามา แล้วมันลงตัวหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงรูปแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็พยายาม ตอบสนองความต้องการกับลูกค้าไปเรื่อยๆ ที่ Paradise เนี่ย ตอนนี้renovate มาตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมาแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้ใกล้เสร็จหมดแล้วฮะ แล้วคิดว่าน่าจะ grand opening ได้ประมาณเดือนกุมภา เราปรับ position ใหม่นะครับ เพราะจริงๆ แถบนั้นเนี่ยก็จะมี มีพูดง่ายๆมีผู้ประกอบการชั้นนำหลายที่นะครับ เราก็ทำ research แล้วก็เราก็รู้ดู ลักษณะของสังคมแถบนั้นนะฮะเราก็เห็นว่าสังคมแถบนั้นเนี่ยเป็นเป็นผู้สูงอายุที่มีระดับรายได้สูงนะครับ แล้วก็ดูแลเรื่องสุขภาพมาก เราก็พยายามทำให้ Paradise กลายเป็นศูนย์สุขภาพครบวงจรไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเซ็ปต์ของ Paradise กลายจะเป็นลักษณะกินดีอยู่ดีสุขภาพดีนะครับ ตอนนี้เราร่วมมือกับโรงพยาบาลรามานะครับ จะไปเปิดรามา Health Space ที่ Paradise นะครับ อยู่ชั้น สาม นะครับ พื้นที่กว่า พันแปดร้อย ตารางเมตร ก็คิดว่าตรงนั้นก็จะเริ่มทำให้มันเป็น wellness center ครบวงจร เราคิดว่าน่าจะ grand opening ประมาณต้นเดือนธันวานะครับ คือตอนนี้จริงๆเนี่ย ค่อยๆ renovate ไป grand opening เนี่ยเราต้องได้ occupancy ที่ที่มากระดับหนึ่งแล้วเราถึงทำ grand opening นะครับ จริงๆ รามาเราก็ work กับรามามานานพอสมควรแล้วครับ แล้วก็ดำเนินการจนจนครบถ้วนแล้วครับ แล้วก็กำลังจะเปิดเดือนธันวาครับครับ MBK เนี่ยเอ่ออยากให้เห็นภาพถ้าเปรียบเทียบภาพได้เนี่ยต้องดูว่า ก่อนโควิด MBK ก่อนโควิดเนี่ย traffic เฉลี่ยต่อวันนะฮะประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน แต่หลังจากณช่วงตรงนี้ traffic ต่อวันประมาณ แปดหมื่น แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์คนไทยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้เดือนนี้นะครับตอนนี้เลยเนี่ยเดือนที่แล้วเนี่ยประมาณ แปดหมื่น ต่อวัน เป็นคนไทย หกสิบ เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ สี่สิบ นะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของ MBK ผมคิดว่ากลับในแง่ traffic กลับมาดีกับ pre covid แล้วนะครับ ส่วน Paradise ตอนนี้เนี่ยประมาณ สามหมื่น นะฮะแต่ผมคิดว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วง renovate ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังมันยังวัดอะไรไม่ได้ ต้องรอให้เขา มี grand opening ไปก่อนถึงจะสามารถวัดได้ครับตัวปทุมวันปรินเซสเองเนี่ยนะครับลูกค้าอิสราเอลก็เป็นลูกค้าหลักเราก็มี cancel มาบ้างแต่ว่าไม่นานเนี่ยเราก็สามารถได้กลุ่มอื่นเข้ามานะกลายเป็นกลุ่มออสเตรเลียสิงคโปร์อะไรที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับสงครามเข้ามาแทนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยตัวโรงแรมดีแล้วนะครับ ทั้งตัวโรงแรมปทุมวันปรินเซสหรือที่กระบี่อย่างเช่นดุสิตกระบี่รายนะนี่ดีหมดแล้วนะครับโรงแรมยังสดใสเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าสงครามไม่ได้ขยายวงไปมากกว่านี้ผมคิดว่าปีหน้าโรงแรมก็น่าจะดีต่อไป ครับอย่างปทุมวันปรินเซสเองเนี่ยก็ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ตลอดครับปทุมวันปรินเซสเนี่ยเป็นโรงแรมชั้นชั้นชั้นดีนะครับแล้วก็ location ก็ดีมากใครมาพักปทุมวันก็เขาก็สามารถท่องเที่ยวเขาสะดวกไปหมดจะทำธุรกิจก็สะดวกจะมาท่องเที่ยวก็สะดวกเพราะฉะนั้น occupancy ปทุมวันปรินเซสเนี่ยดีมาตลอดส่วนดุสิตก็ดีแต่ว่าต้องเรียนว่าอย่างดุสิตหรือยานะเนี่ย โรงแรมที่เป็นรีสอร์ทอยู่ตางกระบี่เนี่ยมันจะมี seasonal ของเขาบางทีมันมีหน้าช่วงมรสุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ช่วง high season นี่ก็ occupancy ก็ดีกลับมาหมดแล้วครับตอนนี้ก็ดีหมดต้องต้องเรียนว่ากอล์ฟเนี่ยเรามีอยู่สอง location เอ่อ location ที่ปทุมก็จะมีสนามกอล์ฟริเวอร์เดลกับบางกอกซึ่งสนามกอล์ฟริเวอร์เดลกับบางกอกเนี่ยจริงๆก็เป็นสนามกอล์ฟที่มีชื่อเสียงและมันก็ดีอยู่แล้วนะครับส่วนอีก location หนึ่งคือที่ภูเก็ตภูเก็ตเรามีสองสนามก็มีสนามกอล์ฟล็อกปาล์มกับเรดเมลเทนเนี่ยหลังจากช่วงที่เราเปิดประเทศปีนี้ก็มีนักท่องเที่ยวกลับเข้าไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวก็ดีขึ้นสำหรับ Red Mountain นะก็ก็ก็ดีกว่าปีที่แล้วค่อนข้างเยอะครับจำนวนรอบนี่มากกว่า pre-COVID แล้วแต่ราคาเนี่ยมันมีการแข่งขันราคากันอยู่ นะฮะในระหว่างสนามกอล์ฟกันเองก็อาจจะกระทบตรงนั้นนิดนึงแต่ในสำหรับจำนวนรอบจำนวนคนที่ไปใช้บริการเนี่ยมากกว่า pre-COVID แล้วครับปีหน้าก็เช่นกัน ถ้า ไม่มีปัญหาเรื่องสงครามไม่มีอะไรพี่ก็ว่ามันก็น่าจะ สดใสไปอีกปีครับจริงๆ Real Estate เราจะมีคอนโดควินที่ปุณณวิถีนะครับเรามีโครงการ Park Riverdale ก็คือเป็นการหมู่บ้านใน Riverdale District แล้วก็มี Riverdale Residence ก็จะเป็นการขายที่ดินเปล่ารอบสนามกอล์ฟนะฮะก็ต้องเรียนจริงๆว่าอสังหาปีนี้อาจจะอาจจะไม่ค่อยสดใสมากที่คิดว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องของของเศรษฐกิจด้วยแล้วก็เรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่มีเทรนด์สูงขึ้นคนก็ก็ระมัดระวังในเรื่องในเรื่องของการซื้อบ้านแล้วก็สถาบันการเงินก็เข้มงวดในเรื่องการปล่อยสินเชื่อแต่เนื่องจากที่ดินเป็นที่ดินของเราอยู่แล้วเราก็ไม่ได้กระทบอะไรมากและเราก็ไม่ได้ develop project อะไรมากมายก็ไม่ได้กระทบอะไรกับเรามากมายครับเรากำลังวางแผนในการทำ Park Riverdale Residence อยู่เพิ่มเติมใน Riverdale นะครับผม ก็ไม่ได้เป็นการซื้อที่ดินมาใหม่แล้วก็ develop เราก็พยายามใช้ทรัพยากรที่ดินที่เรามีแล้วก็ทำโครงการไปครับ Riverdale District เนี่ย มันเป็นที่ดินของของบริษัทมานานแล้วนะมากว่าสามสิบปีแล้ว บริษัทก็ค่อยๆเริ่มพัฒนามาเดิมก็พัฒนาเป็นสนามกอล์ฟก่อนสนามกอล์ฟ Riverdale นะฮะมีบางกอกก็มีโรงแรมคือทรินิตี้บางกอกนะครับแล้วก็ทำ real estate นะฮะพอทำ real estate เสร็จปุ๊บเราก็มี mall ชื่อ The Nine ติวานนท์ ก็เป็น community mall ที่ Riverdale District ล่าสุดเมื่อ สอง ปีที่ผ่านมาเราก็ย้าย เอ่อ Head Office ของ Apple มาอยู่ที่ Riverdale District นะฮะก็เราก็มีพื้นที่เป็นลานประมูลประมาณสัก ห้าสิบ ไร่ จอดรถได้ประมาณ สามพัน คันนะครับปั๊บเสร็จปุ๊บ เราก็มา develop Riverdale Marina เพราะจริงๆนะในใน Riverdale District เนี่ยจะมีพื้นที่ประมาณร้อยกว่าไร่ที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา เราก็ develop กลายเป็น Riverdale Marina ขึ้นมา เพราะฉะนั้นในเฟสแรกเนี่ยก็ครบแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือการคล้ายๆ synergy การทำให้มันเกิด traffic ขึ้น แต่เฟสสองเรากำลังมองเรื่องของโรงเรียนอินเตอร์อย่างเงี้ยนะครับ หรือ wellness นะครับ หรือเป็นออฟฟิศอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้เรา research แล้วมันอาจต้องใช้เวลาต้องดูเรื่องประชากรศาสตร์นิดนึงอะครับ เรื่องระดับรายได้ของคนแถวนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ Finance เนี่ย MBKG ตอนนี้พี่คิดว่าก็ก็โอเคนะครับ ในเรื่อง new loan เพราะว่าพอเศรษฐกิจมันเริ่มมันเริ่มขยับเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมี demand เข้ามากู้ยืมเงินเพื่อไปทำธุรกิจเรื่องโรงแรมเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็มีสัญญาณดีสำหรับลูกค้าบางรายที่มีปัญหาก็เริ่มเริ่มสามารถขยับขยายได้ แต่ในส่วนของ T-Leasing เนี่ยนะครับซึ่งทำ Hire Purchase มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันเกิดมันเกิดมีเรื่องเรื่องกฎระเบียบเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็คือว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยสคบเข้าไปจำกัดเรื่องอัตราดอกเบี้ยในการชาร์จลูกค้าไม่เกิน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้top line เนี่ย drop ลง เราก็อยู่ในช่วง maintain แล้วเราก็พยายามปรับเรื่องกระบวนการต่างๆ กับกระบวนการตามหนี้อะไรต่างๆ ให้มันดียิ่งขึ้น แล้วก็พยายามช่วยเหลือลูกค้าด้วยครับ เพราะจริงๆ ลูกค้าบางกลุ่มก็ยังมีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจอยู่ เพราะอย่างที่ทราบอะครับว่าจริง ๆ แล้ว household debt ในประเทศก็ยังสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าก็จะลำบาก เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือเราพยายามติดต่อลูกค้าแล้วก็ปรับโครงสร้างหนี้กับลูกค้า ก็พยายาม maintain ทำไป แต่ก็ไม่ได้ขาดทุนนะฮะ เราก็ทำยังทำธุรกิจมีกำไรครับ ผมคิดว่าปีหน้า ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจนะครับ ถ้าเศรษฐกิจยังไปได้ การท่องเที่ยวยังไปได้ดี ธุรกิจที่ยังไปได้เลย แล้วก็เป็นกำลังหลักก็จะเป็นศูนย์การค้า โรงแรม กอล์ฟก็ไปได้นะ คือธุรกิจที่ได้ประโยชน์จากการท่องเที่ยวจะกลับมา รวมทั้งการเงินก็จะมาด้วย เพราะว่าการเงินมันก็เหมือนกับถ้าเกิดคนมีเงินก็สามารถที่จะมาชำระหนี้ได้ เพราะจริงๆเนี่ยต้องเรียนว่าท่องเที่ยวเนี่ยเวลาที่นักท่องเที่ยวเข้ามาผมว่าเงินมัน multiply ถ้าปัจจัยเสี่ยงเอาเศรษฐกิจก่อน เศรษฐกิจก็มีในประเทศกับต่างประเทศ ถ้าในประเทศเนี่ยอย่างอย่างที่เราทราบว่า จี ดี พี ปีนี้เมืองไทยก็อาจจะอยู่สัก สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยนะครับเออปีหน้าเขาคาดการณ์ว่าดีกว่านี้นะฮะประมาณ สามจุดห้า ก็ก็ต้องดูว่ามันมีปัจจัยเสี่ยงอื่นหรือเปล่า แต่ต้องยอมรับอย่างว่าปีนี้ ถ้าเราดูส่งออกส่งออกก็ยังติดลบอยู่ ส่งออกเนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี นะ เพราะฉะนั้นก็มีส่วนสำคัญ เราก็มาพึ่งการท่องเที่ยว เพราะว่าในประเทศก็มี household debt ที่สูง การท่องเที่ยวปีนี้จริงๆก็มาแต่ยังมาไม่เท่ากับปีโควิด อย่างเช่นปีนี้ปีก่อนปีโควิดเนี่ยมีนักท่องเที่ยวประมาณ สี่สิบ ล้านคน ปีนี้เราคิดว่าสดใสที่สุดก็ประมาณ สามสิบ ล้านคนก็ก็ยังมาไม่มาก อีกจุดหนึ่งก็คือนักท่องเที่ยวจีนยังไม่มานะครับ นักท่องเที่ยวจีนเนี่ย pre โควิดเขามาประมาณ สิบเอ็ด ล้านคน แต่ปีนี้มาเต็มที่ก็ สาม ล้าน สี่ ล้านคน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นแล้วว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยยังไม่มานะครับ ที่เขาไม่มาเขาไม่ได้ไปเที่ยวที่อื่นนะครับ แต่ว่าเศรษฐกิจเขาไม่ดีเขาก็ออกนอกประเทศน้อยลงนะ อันนี้ก็ยังเป็น challenge เราอยู่ ธุรกิจเศรษฐกิจต่างประเทศอย่างที่เรารู้ว่า เนี่ยมันก็มีภาวะเงินเฟ้อเศรษฐกิจจีนก็ยังไม่ดี ถ้าต่างประเทศเศรษฐกิจมันยังไม่ดีอะไรต่างๆ อเมริกา depression หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดเศรษฐกิจต่างประเทศดีมันก็มีผลกระทบกับไทย อีกส่วนหนึ่งที่เราเห็นว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงก็คือเรื่องสงครามนะครับ สงครามเนี่ยถ้าเกิดมันขยายวงเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ คนที่จะเข้ามาเที่ยวเนี่ย มีความเป็นไปได้น้อยลงเยอะครับ ก็จะกระทบกับเราโดยตรงนะครับ